กระทรวงอวโดยกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกองทุนววน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติส่งมอบเครื่อง Dust Boy อุปกรณ์อัจฉริยะเพื่อตรวจวัดคุณภาพอากาศระบบเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ให้กับสถานศึกษาโรงพยาบาลชุมชนที่มีกลุ่มเปราะบางในเขตพื้นที่เทศบาลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเพื่อเฝ้าระวังและเตือนภัยปัญหาฝุ่นในพื้นที่
สถานีที่สามารถตรวจวัดให้ข้อมูล พี เอ็ม สองจุดห้า แบบเรียลไทม์เนี่ยยังมีอยู่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นเราต้องการขยายพื้นที่ในการติดตั้งเซ็นเซอร์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาอยู่ที่เรื่องของต้นทุนครับว่าทำอย่างไรเนี่ยจะได้มีเซ็นเซอร์ในปริมาณมาก แต่ว่าในต้นทุนที่ประหยัดได้ ก็ต้องบอกว่าทุนวิจัยนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของ ตัวนวัตกรรมนะครับกับชุมชนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีกองทุนเข้ามาสนับสนุนนั่นนะครับการขยายผลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เพราะว่า ทางหลายหน่วยงานเองเนี่ยก็ยังขาดงบประมาณอยู่ครับทางฝั่งภาคประชาชนเองก็ มีงบประมาณที่อยู่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นแหล่งทุนเนี่ยมีความจำเป็นนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถขยายผลได้เร็ว ประชาชนก็ปลอดภัยได้เร็วนะครับ แล้วก็สามารถสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง อย่างเช่นเด็กได้ครับผมครับ